อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับสอนเกี่ยวกับการคำนวณสินเชื่อบ้านด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งอ่าถ้าเรารู้หลักเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่ามันจะเป็นการคำนวณคร่าวๆเท่านั้นนะครับ เป็นการคำนวณคร่าวๆ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละแบงค์เนี่ยก็คือเขามีหลักในการคิดในการคำนวณเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาแบบคำนวณคร่าวๆก่อนละกันนะครับ อย่างแรกนะครับถ้า <coughs> ท่านเนี่ยอยากจะ รู้เรื่องของวงเงินในการแบบจะยื่นกู้บ้านนะครับ ต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งนะฮะ ต้องทราบในเรื่องของ รายได้นะครับ รายได้ รายได้ของเรามีที่มาจากไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยจะขอพูดเฉพาะเป็นรายได้ของพนักงานประจำนะครับ เพราะว่าจะง่ายสุด เดี๋ยวของ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะทำคลิปมาต่อไปนะครับ ในส่วนของรายได้พนักงานประจำเนี่ยเราดูได้ไหนดูได้จากสลิปนะฮะ ดูได้จากสลิป สลิปเงินเดือนนะครับ สลิปเงินเดือน นะครับ ทีนี้วิธีการเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของสลิปเนี่ยบางคนก็จะมีค่าอ่า โอ ที นะฮะ มีค่าตำตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีค่า เบี้ยเลี้ยง อื่นๆนะฮะ ทีนี้ ให้เราสังเกตนะครับ ให้เราดูตรงด้านล่างขวาของสลิป ด้านล่างขวาของสลิปนะครับ มันจะมีคำคำหนึ่งเขาเรียกว่า net pay นะฮะ หรือว่ารับสุทธิ ให้เอาตัวเลขเนี้ยมาคิดนะฮะ ให้เอาตัวเลขนี้มาคิด อย่างบางคนเนี่ยมีรายได้อาฐานเงินเดือนอยู่ที่ประมาณตีว่า สองหมื่น นะครับ สองหมื่น แล้วก็มีค่าตำแหน่ง หนึ่งพัน นะครับ ค่าตำแหน่ง หนึ่งพัน มีค่า โอ ที รวมแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน อ่า ทีนี้ด้านซ้ายนะครับ พอด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรายการหักต่างๆ เช่นหักประกันสังคมนะฮะ อาจจะ เอ่อ สองหมื่นห้าพัน ประกันสังคมเต็มที่นี่คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรืออะไรเงี้ย ให้เราดูสังเกตตัวเลขตรงเขียนว่ารับสุทธิ เช่น รายนี้นะครับ อาจจะรับสุทธิอยู่ที่ประมาณ รายรับรวมอาจจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้ารับสุทธิแล้วเนี่ยหักประกันสังคมหักอื่นๆหักไปลามาสายเนี่ย อาจตีว่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ อ่า ทีนี้อย่างบางคนอาจจะมีคำถามว่า อุ้ย แล้ว ของเราเนี่ยรายได้มันแบบไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันจะต้องทำยังไงฮะส่วนใหญ่แบงก์ก็จะขอสลิปนะฮะก่อนยื่นกู้บ้านเนี่ยเขาก็จะขอสลิปย้อนหลังสลิปเงินเดือนนะครับย้อนหลังไปหกเดือนฮะเราทำยังไงนะครับเราก็เอา net net paid หรือว่ารับสุทธิเนี่ยนะฮะรวมกันเอายอดรวมนะฮะรวมกันหกเดือนแล้วมาหารนะครับย้ำว่ามาหารหกนะฮะได้เท่าไหร่ถือว่าเป็นเงินเดือนอ่ะไม่ใช่เงินเดือนถือว่าเป็นรายรับรายรับเฉลี่ยหกเดือนอ่ารายรับเฉลี่ยหกเดือนอย่างเช่นอ่ะรายนี้เราสมมุตินะครับรับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน อ่าทีนี้อย่างที่สองฮะก็เราต้องมาดูในเรื่องของภาระ <coughs> คำว่าภาระบางคนอาจจะงงๆภาระก็หมายถึงว่าภาระในเครดิตบูโรนะครับภาระในเครดิตบูโรเราจะรู้ภาระได้เนี่ยเราต้องไปขอหนังสือนะฮะเครดิตบูโรนะหรือบางทีเขาก็จะเรียกหนังสือว่าขอ เอ็น ซี บี หน่อยนะครับขอ เอ็น ซี บี หน่อยนะครับอืมซึ่งการขอหนังสือเครดิตบูโรเนี่ยแนะนำว่าถ้าท่านอยากจะตรวจอ่าถ้าท่านอยากจะตรวจเขาเรียกว่าตรวจรายได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปธนาคารนะครับเพราะว่าธนาคารเวลาเขาเซ็นเนี่ยมันจะมีผลต่อการแบบตรวจบูโรด้วยบางทีตรวจมากไปก็ไม่ดีเขาจะเรียกว่าบูโรช้ำนะครับเรียกว่าบูโรช้ำอ่าให้เราเนี่ยไปขอหนังสือเครดิตบูโรด้วยตัวเองอย่างบางคนบอกอุ้ยไม่รู้เรื่องเลยไปขอเครดิตบูโรที่ไหนนะฮะก็นี่มาที่นี่เลยครับ <coughs> ศูนย์เครดิตบูโรศูนย์เครดิตบูโรเนี่ยบางทีไม่ใช่ของธนาคารนะครับแต่ว่าเป็นศูนย์กลางนะครับที่ทำหน้าที่รวบรวมนะครับในเรื่องของประวัติการผ่อนชำระเรียกว่าศูนย์เครดิตบูโรนะครับอ่าอย่างเอาลูกค้าภายในกรุงเทพก่อนนะฮะก็มันมีการขอตรวจหลายแบบอ่ามันมีช่องทางการขอตรวจหลายแบบแบบแรกเนี่ยคือเดินทางไปที่ศูนย์เครดิตบูโรเลยศูนย์เครดิตบูโรซึ่งบางธนาคารอาจจะมีนะฮะอย่างเช่นพวกธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะมีอ่าแต่อันเนี้ยแนะนำว่าไปศูนย์เครดิตบูโรก็จะมีอยู่ตรงใกล้ปากทางเข้าธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าหลังเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับก็จะทำการเนี่ยก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะต้องไปก่อนถึงสี่โมงเครดิตบูโรคาเฟ่นะครับอาคารเพิร์ลบางกอกชั้นสามนะฮะก็คืออยู่ตรงสถานีอารีทางออกหนึ่งนะครับหรือว่าศูนย์เครดิตบูโร บี ที เอส ศาลาแดงนะครับศาลาแดงนะครับอ่าถ้าไกลตรงนั้นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อ่าอย่างเช่นแบบโอ้ยก็วันจันทร์กับวันศุกร์ทำงานอ่ะจะไปขอตรวจมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็มีที่ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยนะฮะสามารถขอตรวจได้ภาย ภายในสถานีเลย แล้วก็ห้าง เจ Avenue นวนครนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็คือสามารถขอทางอีเมลก็ได้ ขอผ่านทางแอปพลิเคชันกรุงไทย หรือว่าแอปพลิเคชันของ ที เอ็ม บี อย่างเงี้ยก็ได้ทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ในของต่างจังหวัด อ่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของศูนย์เครดิตบูโร พิมพ์ไปที่ Google นะครับ แล้วก็ตรวจเครดิตบูโรที่ไหนบ้างแค่นี้นะฮะ แล้วก็เตรียมตังไปประมาณสัก มันจะมีให้เลือกสองแบบ คือถ้าตรวจประวัติเฉยๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ไม่แน่ใจแล้วแต่ที่ แต่ว่าถ้าเกิดแบบขอตรวจสกอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็จะแนะนำว่าการตรวจสกอร์เนี่ยคืออะไรนะครับ การตรวจสกอร์เนี่ยก็คือ บางทีเรามี การชำระนะครับ ก็เป็นปกติหมดเลย อาจจะแบบไม่ได้มีล่าช้านู่นนี่นี่นั่น แต่บางทีเวลาธนาคารก่อนที่เขาจะให้สินเชื่อเนี่ย นอกเหนือจากเขาดูรายได้แล้วนะครับ เขาก็จะดู ดูเขาเรียกว่า scoring นะฮะ ดู scoring หมายถึง ยกตัวอย่างเช่นว่าลูกค้ามีบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ตามเนี่ย จ่ายทุกๆวันที่สามสิบนะฮะ จ่ายทุกๆวันที่สามสิบ แต่ทีเนี้ย <coughs> ถ้าทุกวันที่สามสิบเนี่ย เราจ่ายก่อนหรือว่าจ่ายเป๊ะ จ่ายทุกวันที่สามสิบเนี่ย เราก็จะเป็น credit score ดีนะฮะ credit score E score ดี มันก็อาจจะมีสกอร์ A อะไรอย่างเงี้ยฮะ สกอร์ A สกอร์ B สกอร์ C สกอร์ G อะไรว่าไป แต่สกอร์ที่ดีที่สุดนี่คือสกอร์ A นะฮะ บาง บาง บางลูกค้านี่ก็คือสกอร์ A บวกนะฮะ สกอร์ A บวกเนี่ยบางทีก็จะมาจากแบบไม่ได้มาจาก มาจากพฤติกรรมที่ลูกค้าจ่ายตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็มาจากบริษัทด้วย บางทีการยื่นกู้เนี่ยบริษัทที่เราทำงานอยู่ก็มีผลเป็นอย่างมาก เช่นบริษัทใหญ่กับบริษัทเล็ก ต่อให้เงินเดือนเท่ากัน อย่างเช่นเงินเดือน นาย A เงินเดือน สองหมื่น นะฮะ อยู่ปตท.กับนาย B นะครับ เงินเดือน สองหมื่น เหมือนกัน แต่อยู่บริษัทตัดติ้งโหน่งเนี่ย อ่า มีการภาระเท่ากันอะไรเท่ากันเลย แต่กลายเป็นว่า นาย A เนี่ยอาจจะได้วงเงินที่สูงกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นที่ตัวบริษัทด้วย ทีนี้การตรวจ credit scoring ก็แนะนำให้ลูกค้าตรวจนะฮะ โดยมากเนี่ยจะมีค่าบริการอยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ มันก็จะได้เอกสาร เอกสารมา ทั้งหมด สอง ตัวนะฮะ ตัวแรกเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าในหนังสือเครดิตบูโรของเราเนี่ยเรามีบัญชีที่เป็นหนี้นะฮะ ที่เป็นหนี้หรือว่าติดจำนองหรือว่ามีไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างนะครับ ยังไงบ้าง กับแบบที่สองนะครับ กับแบบที่สองเนี่ยก็คือเขาจะรายงาน ตรวจสกอร์ของเรานะครับ ตรวจสกอร์ของเรา อ่ะ ทีนี้เสร็จจาก credit score นี่ปุ๊บ อ่ะ เราก็จะมาตีคร่าวๆนะครับ อ่า มีอีกอันหนึ่งก็คือค่า ครองชีพ ค่าครองชีพนะฮะ ค่าครองชีพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาท ต่อคนนะครับ กรณีมีลูกนะฮะ กรณีมีลูก ก็ หักอีก หกพัน นะครับ มีลูกหักอีก หักอีก หกพัน บาท ลบอีก หกพัน บาท อ่ายกตัวอย่าง เดี๋ยวอันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ หลักการคิดง่ายๆเนี่ย ธนาคารจะมี วิธีคิดก็คือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเป็นหนี้ได้นะ อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเรียกว่าค่า เดฟ นะฮะ เดฟ อ่า เดี๋ยวพวกรายละเอียดพวกคำว่า ดี ที ไอ หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เอาแบบง่ายๆ เดฟ เดฟ นี่คือธนาคารสามารถให้เป็นหนี้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก <coughs> จากรายได้ จากรายรับต่อเดือนเนี่ยแหละ เอาง่ายๆ จากรายรับต่อเดือนของเรานะครับ อย่างเช่น อ่า คุณคนนี้นะฮะ เฉลี่ยรายรับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน อ่า สองหมื่นสี่พัน นะครับ คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปคูณอย่างนี้เลยนะครับ คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณกับ หกสิบ ยี่สิบสี่ คูณกับ หกสิบ อ่า ได้ตัวเลขออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย อ่า ทีนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เนี่ย <coughs> เขาก็จะเอาไป เอาไปลบภาระนะฮะ ภาระ สมมติว่าคนนี้ในหนังสือเครดิตบูโรเนี่ยมีภาระอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ก็จะเท่ากับ เอา หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ลบกับภาระ อ่า เดี๋ยว เก้าพันสี่ อ่า ทีนี้สูตรต่อมา อันนี้ให้ทุกคนจำนะครับ หลักการง่ายๆคือยกตัวอย่างเวลาเรายืมธนาคารเนี่ย เรายืมธนาคารเนี่ย ยืม ยืมแบงค์เนี่ยมาหนึ่งล้านนะครับ แบงค์จะกำหนดคืนให้อยู่ประมาณสัก หกพัน อันนี้เป็นการคิดแบบเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยไม่เหมือนกัน บางทีเรื่อง เรื่องของดอกเบี้ยนะครับ อาจจะแบบยืมแบงค์หนึ่งล้าน ผ่อนคืน ห้าพัน ยืมแบงค์หนึ่งล้าน ผ่อนคืน สี่พัน ซึ่งระบบธนาคารเองเนี่ยอาจจะมีวิธีคิดแบบที่ซับซ้อนกว่านี้นะครับ แต่อันเนี้ยเราเอาเป็นหลักนะฮะ ก็คือสมมติว่ายืมแบงค์มาหนึ่งล้านบาทนะครับ ต้อง ต้อง อุ้ย แป๊บนึงนะครับ ต้องผ่อนคืน หกพัน เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรู้ว่า อ่ะ อย่างเงี้ยเราจะได้วงเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้เราเอาตัวเลข เก้าพันสี่ร้อย เนี่ย เอามาหารกับ หกพัน เลย มันจะออกมาเป็นวงเงิน มันจะออกมาเป็นวงเงินของคุณคนนี้นะครับ เป็นวงเงินของคุณคนนี้ เช่น เก้าพันสี่ร้อย <coughs> หาร หกพัน เท่ากับ หนึ่งจุดห้าหก ล้านบาท อ่า นี่ก็ได้วงเงิน วงเงินบ้านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้บางคนก็ถามอาจจะงงว่าเราค่าครองชีพตรงนี้ไปไหนนะฮะ หกพัน ตรงนี้ค่าครองชีพนี้ไปไหนเนี่ยมันก็จะอยู่ใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่แบงค์หักไปแล้วนะเพราะว่าแบงค์ก็จะคิดว่าค่าครองชีพก็จะมีค่าเดินทางค่าอาหารนู่นนี่นี่นั่นนะครับอันนี้ก็ถือว่า <coughs> เป็นวิธีการคำนวณสินเชื่อบ้านแบบง่ายที่สุดนะฮะง่ายที่สุดนะฮะถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือว่าส่งให้เพื่อนๆได้แล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ